ดีค่ะวันนี้เป็นอันเอไดอาลู
<laughs> เรามาทำอะไรวันนี้ เรามีภารกิจคือ
ไม่รู้
เรามีภารกิจคือมาส่งตัวชาบูให้คนเลี้ยงต่อ ใช่ไหมนกกระจอกของเรา นะ ชื่อชาบูเราเก็บได้ที่หน้าบ้านของเราเนอะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะรอ ที่นี่คือโรตัสเรานัดไว้โรตัสบางปะอิน เรากำลังเตรียมข้าวของของเจ้านกน้อยของเรานะครับผมนี่อยู่ในนี้ ก็มันก็
หลับอยู่
ตอนที่เราเจอก็อยู่ในสภาพเหมือนนกตกรังนั่นแหละไปลูก แล้วเราก็เลี้ยงเขามาให้มันแข็งแรง จนมันก็กลายเป็นนกที่ เอ่อเหมือนติดคนอ่ะ มันก็ไม่บินไปไหน แต่เราก็ไม่เคยเอาออกมาแบบข้างนอกอย่างจริงจัง หมายถึงว่าออกมาแบบนอกโครงสร้างตึกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยทำขนาดนั้น แต่เรามั่นใจว่าถ้าเอาออกมาเขาก็ไม่หนีแน่นอน เพราะค่อนข้างติดคน แต่วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้ว เอยก็รู้ตัวอยู่ว่าวันนี้จะมาส่งให้กับคนอื่นเลี้ยง เขาก็จะเอาไปเลี้ยงให้ เอาไปเป็นมีเพื่อนเขาเขามีนกกระจอกที่เป็นตัวผู้อยู่แล้ว ไอ้ตัวที่เราเก็บได้เนี่ย เป็นเอ่อตัวเมีย ซึ่งก็ไปลงเพจอะไรสักอย่างหนึ่งของแฟนผม เขาก็มาเห็นกันก็เลยคุยกันติดต่อกันว่า เขาอยากได้ เราก็อยากให้ จริงๆเราก็ตั้งใจที่จะให้เขาไปอยู่แล้ว คือหมายความว่าถ้าเกิดเขาจะบินไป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 อยู่ในธรรมชาติก็ให้เขาไป เราก็จะไม่ซีเรียสเพราะเราตกลงกันแล้ว ว่าเราคงจะไม่เลี้ยงมันตลอดไป ไป เดี๋ยวเรารอคนที่มารับกัน ตอนนี้เอิงเอยก็เข้ามากิน เอ่อ ร้าน เอ็ม เค รอ แล้วก็เดี๋ยวจะเรียนกับ teacher ด้วย กินไปด้วย เรียนไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยว เอ่อ ที่รอคนมารับนกเนาะ อย่าดื้อนะลูกนะรู้ไหม เดี๋ยวพ่อตัดให้คลิปหนึ่งโอเค อ่ะคุยผ่านซิผ่านนี่หนูกำลังทำอะไร
เรียน
เรียน <laughs> แล้วก็กินไปด้วยคนอะไรกินข้าวไปด้วยเรียนไปด้วยนะ
เรียนอยู่ นะ
เออ เอาโอเคโอเค
กินไหม
กินไหมกินข้าวกันบอก เอฟ ซี กินข้าวกันค่ะ
เอาไป
กินข้าวกันค่ะพูดอย่างนี้
เอาไปเอาไปเอาไป
อ่าโอเคโอเค ในระหว่างที่เรารอส่งนกก็เรียนภาษาอังกฤษกับ teacher ลินไป โอเคตั้งใจเรียนลูก กินข้าวกันเสร็จแล้วเรียนพิเศษกับ teacher เสร็จแล้วตอนนี้ก็นัด ที่ food court นี่อยู่แค่นี้เอง ไป ส่งนกกัน ไปเลย เดินเดิน เจอกันแล้วที่ที่เขาเลี้ยงจะรับเลี้ยง
อยู่ในบ้าน
อืม
ตอนแรกบอกว่าแม่หนูอยากไปดูบ้านของน้องว่าน้องมาอยู่ยังไง
ไปแล้วนะลูก ไปแล้วบ๊ายบาย โอเค
อ่ะระวังบินออกมานะ
บินก็คงไม่ไกล
เตะขาไว้หน่อยนึง
ไปโลกไป
เออ
อืม
เดี๋ยว
ครับ
ข้อเท้าข้างขวาก็ ก็มีข้อเท้าอีกอันหนึ่ง
อันนั้นพวก อาหารกับ อุปกรณ์ก็ยกให้หมดที่ว่าจะให้ได้ ครับผมขอบพระคุณครับทุกคน ครับผม
หาแบ็คดูได้
ครับ บ๊ายบาย
ถึงนะ
เดี๋ยวให้แม่พาไปดู
แอบเศร้าแอบเศร้า แต่เขาก็รู้ตัวแหละว่าเขาจะเอามาให้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเดินหน้า
ไม่ต้องร้องลูก
เดี๋ยวเดินหน้าเดินหลัง
ก็ ส่งเจ้าชาบูนกกระจอกเรียบร้อยแล้ว <laughs> คนเศร้าก็คือคนนี้เหมือนเดิมคิดถึงลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรร้องไห้
เดี๋ยวโทรหานะ
มาพ่อหอมหอมมาหอมกันดีมาก
โอ
อืมดี้มากลูกดีแล้วมาพ่ออุ้มไหม มาพ่ออุ้มมา
อาป่าน้ำมันเลย
เออพ่ออุ้มมา กอดพ่อไปอึ๊บ ก็เดี๋ยวเราถ้าเรามีตัวใหม่เราก็จะเลี้ยงอีก อยากอะไรนะ อ้าวอ้าวได้ได้ อ่าได้ได้ไปเดี๋ยวเราเอาตังไป หยอดกันแล้วก็ปิดคลิปไหมปิดคลิปไหม ไม่ปิดคลิปเหรออยากถ่ายต่อแล้ว นะเยี่ยมมากลูกเยี่ยมอืม อืมไปไปดูซิอยากเล่นอะไรเดี๋ยวพ่อให้เล่น อ่ะ ได้เออนั่นแหละ เออลองดู เฮ้ยเฮ้ยขาไม่เข้าแล้ว ขาตกล่องแล้ว เฮ้ยเกือบได้เลย <laughs> ทำไม่เป็นเหรออ่ะโอเคเดี๋ยวว่าลองดู เฮ้ยแม่แม่เล่นแรงเหรอ โอ้โหเก่งยังเลย ไปหมดแล้วลูกอร่อยไหมลูก ทีหลังเอาไปจ่ายตังค์ก่อนนะหรือว่าหิว ต้องขออนุญาต ทางโรตัสนะลูกสาวหิวเอามากินก่อน เออไป ก็ภารกิจของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ส่งนกเนาะอย่างที่เรา พูดถึงเมื่อต้นคลิปแล้วก็ลูกหิวก็ซื้อนู่นซื้อนี่กินแล้วก็เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวเราก็จะ อาจจะแวะไปไหว้พระที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็อาจจะแล้วก็จะกลับบ้านกันเนาะ
ไม่อยากไหว้พระ
ไม่อยากไหว้พระเหรอทำไมล่ะคะลูก
อยากอยู่บนรถ
อยากอยู่บนรถเอาได้ได้ได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ โอเคครับผมบ๊ายบาย เอาใหม่สิลูก
ไม่ไม่ค่ะ